เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้นอกเหนือจากเรื่องของการเลือกตำแหน่งประธาน และในส่วนของคณะกรรมการแล้วนะคุณผู้ชมครับ ยังมีในส่วนของการวางกรอบระยะเวลารวมไปถึงพูดถึงเนื้อหาในการที่จะพิจารณากันของคณะกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะครับแน่นอนคุณวิรัช รัตนเศรษฐ์เมื่อวานผมสังเกตเห็นนะ
อืม
ทำงานอยู่อีกห้องหนึ่งหลังจากนั้นก็ไปอีกห้องหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าเป็นคีย์แมนนะครับแล้วก็เป็นคนที่รวบรวมเสียงของสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลอยู่นะถือว่าเป็นบุคคลสำคัญแล้วครับคุณวิรัชก็บอกแบบนี้ว่าการประชุมคณะกรรมการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยณเวลานี้นะครับได้วางกรอบไว้เบื้องต้นคาดว่าใช้เวลาไม่มาก2สัปดาห์นะฮะ
ค่ะ อืม
และในส่วนของร่างของพรรคพลังประชารัฐกับร่างของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะนำมาประกอบกันกับร่างที่เป็นหลักอยู่ก็คือของพรรคประชาธิปัตย์เนื่องจากว่ามีหลักการและเหตุผลที่คล้ายคลึงกันนะครับเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากประธานวิปรัฐบาลคุณวิรัช
อ๋อ
รัตนเศรษฐ์แล้วครับก็บอกแบบนี้บอกว่าในฐานะประธานคณะกรรมาธิการในส่วนของวิปรัฐบาลเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมได้มีการพูดถึงการเลือกตำแหน่งต่างๆโดยคุณผู้ชมทราบว่าแล้วว่าคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยก็จะนั่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับนอกจากนี้คาดว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยจะใช้ระยะเวลาไม่นานคุณวิรัชบอกขอ2สัปดาห์ซึ่งเมื่อดูแล้วนะครับในรายละเอียดต่างๆของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร่างของพรรคเพื่อไทยร่างของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็จะนำมาประกอบกับร่างของพรรคประชาธิปัตย์ที่ผ่านการรับหลักการของรัฐสภามาแล้วนะครับโดยจะทำการเดินหน้าให้การพิจารณาเป็นไปอย่างรวดเร็วและเชื่อว่าไม่น่าจะกังวลนะครับเพราะว่าหลักการและเหตุผลใกล้เคียงกันรวมไปถึงเป็นไปตามข้อบังคับข้อที่124ด้วยแต่ก็มีประเด็นนะคุณสรันทร
ค่ะ
และหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะร่างนี้เนี่ยต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญไหมคุณวิรัชก็บอกแบบนี้นะครับบอกว่าหากมีการส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความก็เชื่อว่าจะไม่ล่าช้าเช่นกันเพราะว่าสามารถทำกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญรอไว้ได้เลยนะฮะนี่ก็คือสัญญาณหนึ่งจากประธานวิปรัฐบาลครับ
อืม